เกมสำคัญในการลุ้นอันดับที่ 2 เลยครับอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ความพร้อมวันนี้เป็นยังไงเราจะมาคุยกันนะครับอาร์เซนอลข่าวที่ออกมาตอนแรกเกี่ยวกับเรื่องของคนสำคัญอย่างดาวิดรายานะครับที่อาร์เตต้าเองให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์แล้วว่าโอกาสที่จะไม่ได้ลงสนามนั่นมีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยในการไปนอนที่โรงแรมก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นดาวิดรายาอยู่กับทีมด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องลุ้นกันจนจุดสุดท้ายว่าวันนี้จะมีชื่อดาวิดรายาหรือเปล่าถ้าไม่มีชื่อดาวิดรายาคนที่จะลงแทนก็เป็นเนโต้นะครับประตูมือ 2ที่เหลือก็แนวรับชุดใหญ่แน่นอนครับไล่ตั้งแต่แบ็คขวาอย่างวิลเลียมทิมเบอร์ คู่ปากหลังตัวกลางมี ซาลิบาเล่นคู่กับกาเบรียลนะครับแล้วก็ทางซ้ายก็ใช้เป็น นักเตะอย่างคาลาฟิออรี่ตรงกลางนำมาโดยผู้เล่นอย่างโทมัสปาเตนะครับมีเดแคนไรท์เป็นเบอร์ 8 แล้วกองกลางตัวรุกนั่นคือมาตินโอเดกาด3ประสานในเกมรุกด้านบนนะครับทางขวาเริ่มต้นจากเจ้าหนูอิธานวาเนรี่นะครับแล้วก็ทางซ้ายใช้เป็นเลโดทอสซาแล้วก็หน้าเป้าครับวันนี้ก็จะเริ่มต้นจากไคฮาแวร์ตนะครับถ้าจะปรับเปลี่ยนก็แค่ทางซ้ายแหละครับก็อาจจะเป็นมาร์ติเนลลี่ที่จะได้เบียดทอสซาได้นะครับก็ประมาณนี้ครับตำแหน่งเดียวที่อาร์เซนอลถ้าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเกมวันนี้นะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมีเครื่องหมายคำถามหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะในแผงเกมรับ จอห์นสโตนลงสนามแล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บแต่เขาพร้อมพอที่จะลงเล่นต่อเนื่องในเกมสำคัญวันนี้ด้วยหรือเปล่าหลังจากเล่นมาในเกมกลางสัปดาห์ด้วยนะครับการใช้จอห์นสโตนของแมนซิตี้นั่นเรียกได้ว่า ต้องใช้อย่างระมัดระวังสุดๆนะครับคนที่จะลงสนามแทนจอห์นสโตนถ้าสโตนไม่พร้อมที่จะเล่น 90 นาทีก็เป็นเจ้าหนูคูซานอฟที่ก็เล่นเกมใหญ่กับเชลซีไปแล้วด้วยนะครับในขณะที่อีกคนนึงก็แน่นอนละครับก็จะมีอาคานจี้เป็นแกนหลักในแผงแนวรับให้อยู่แล้วทางขวาก็จะให้ผู้เล่นอย่างนูเนสมาเล่นนะครับส่วนทางซ้ายก็ใช้ยอสโกกวาดิโอนมิดฟิลด์ตรงกลางครับตอนนี้ตัวเลือกมีไม่เยอะนะครับเพราะว่าโรดี้ยังไม่หายเจ็บกลับมามาโจโควาซิชกับอิลคายกุนโดการลงเล่นแน่ๆนะครับในขณะที่ตัวรุกด้านบนน่ะผมมองว่าในเกมวันนี้3ประสานที่จะได้ลงเล่นนะครับก็จะมีฟิลโฟเดนเควินเดอบรอยแล้วก็ทางด้านของมามูสนะครับที่จะเป็นตัวรุกอยู่หลังกองหน้าตัวเป้าอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่ต้องอัดมาตรงกลางเนี่ยก็เป็นเพราะว่า ช่วงหลังเนี่ยเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็พยายามจะใช้แบ็คขึ้นไปช่วยเยอะนะครับถ้าอยากจะมีปีกอย่างเกมครึ่งหลังในเกมฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกก็มีอย่างไซวินโยเล่นก็อาจจะลงเล่นมาแทนที่ของเควินเดอบรอยแล้วก็ให้โฟเดนมาเล่นเป็นตัวด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับดังนั้นก็ต้องรอดูเพราะว่าแมนซิตี้เองมีการจัดทัพได้หลากหลายแบบอยู่แล้วนะครับแต่ภาพรวมครับก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าแมนซิตี้ยังมีเครื่องหมายคำถามกับเกมรับนะครับ1เลยจอห์นสโตนอย่างที่เรียนว่าไหวหรือเปล่ากับการเล่นติดๆกัน2เลยคูซานอฟถ้าลงมาเล่นแทนจะทำหน้าที่ได้ดีมากน้อยแค่ไหน ขณะที่มาเทอุส นูเนสก็ดูมีปัญหากับการเล่นเกมรับอยู่ไม่น้อยนะครับขณะที่อาร์เซนอลเองทุกอย่าง perfect หมดครับก็อยู่แค่เกมรุกนั่นแหละว่าในวันนี้ไคฮาแวร์ตจะทำหน้าที่ได้ดีมากน้อยแค่ไหนเด็กดาวรุ่งอย่างวานเนรี่จะเล่นได้ดีไหมในการเจอกับแมนซิตี้ที่ถือว่าเป็นเกมใหญ่นะครับถ้าดูตรงกลางสนามเนี่ยผมมองว่าความหนักความแข็งแรงอยู่ในฝั่งอาร์เซนอลครับทั้งเดแคนไรท์ทั้งโทมัสปาเตดีกว่า มิดฟิลด์ตรงกลางไม่ว่าเป็นกุนโดกันรวมไปถึงมาโตโควาซิชของแมนซิตี้อยู่แล้วดังนั้นก็อยู่ที่เกมรุกของอาร์เซนอลเลยครับในเกมวันนี้ว่าพวกเขาจะมีดีพอมีทีเด็ดพอในการเจาะตาข่ายเกมรับแมนซิตี้หรือเปล่าถ้าเล่นในฟอร์มของตัวเองเล่นแบบปกติไม่ได้ฟอร์มตกไม่ได้ยิงนกตกปลาอะไรผมมองว่าเกมนี้อาร์เซนอลมีดีพอครับที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ก็รอลุ้นกันครับ